เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม ผู้พันแอบเล่น ติ๊กต็อก มีการกดใช้เสียงเองด้วยนะคะ แอบดูแอบดู นี่ เห็นไหม เนี่ย ทำ ทำเองด้วย แอบเห็นแล้วแหละ แอบเห็นแล้วแหละ อือหือ โอ้ เอาสักหกสิบนาทีดิ เฮ้ย นั่นเราโทรทัศน์ให้หน่อยดิ เห็นไหม เห็นไหมคะท่านผู้ชม กดเอง กดเอง หาแว่นมาใส่เองด้วยเอา ปรับให้สักหกสิบสิลูก หนูก็เอาหกสิบสิลูก เอาระยะเวลาเยอะๆหน่อยอะ
ไหนดูดิพ่อทำให้
ยังไม่ทันจะได้เต้นเลยนี่
ไหนไม่ได้เลย
<laughs> กำลังใช้เสียงเองเนี่ย หกสิบวิป่ะ อ่ะ เออ อ่ะ ใส่แว่นด้วย อือหือ นี่พระเอกมิวสิก อือหือ โอ้โห อ๋อ โอเค นี่ เองเก่งกว่าแม่ค่ะ เก่งกว่าแม่อีก กดใช้เสียงดีนะ ไม่ตัดต่อเองด้วยอ่ะ ถ้าตัดต่อเองนี่แม่เรียกพ่อเลยละเนี่ย
ฉันไม่เอา จะส่งสิ ฉันจะไปหาเธอ
โอเค เก่งมากลูก อือหือ นี่นะคะ เล่นเองนะคะ อืมอืมดูสินะ
กดออกเวลากดออกยังไงอ่ะ
อือหือ
วันไปเป็นหลับตา
อือหือ อือหือ มีโยกได้อารมณ์ด้วยอ่ะ
จะเป็นที่เราที่เธอเราจะดีแต่ผมที่ ฉันจะไปหาเธอ
อือหือ อารมณ์ดีจังเลยอ่ะ
ดูหน้าหาอีก
ค่ะ
จะได้มี มีคลิปเยอะจะได้เล่นด้วยกัน
โอเค อ๋อ ถ่าย ถ่ายอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ใช่ถ่ายแล้วมั้ง อันนั้นอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนั้นทำอะไร
กำลังดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดอะไรอีก
เกมยิงตัว
เอาแล้ว เข้าเกมอีกแล้ว โหลดอีกแล้ว โหลดเองทำเองหมด
ไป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 
เออ
ไปไป
โอเคค่ะฝากกดติดตาม
ไป ไป
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
เกมซอมบี้เลย
ช่องนกพรประเสริฐเดชนะคะ ฝากด้วยแล้วฝากเพจน้อง
จ้า
แม่นกน้องผู้พันวาไรตี้แฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะคะ